อ้าวสวัสดี
ไอ้เต้า
เฮ้ยโทษทีโทษทีบิวโอ้โหไปขายของมาน่ะรอนานเปล่า
นี่แกขับรถพุ่มพวงมางานเลี้ยงรุ่นเนี่ยนะ
อืมอืม อ๋อ ใครมาเนี่ย
สวัสดีเพื่อน ไอ้ตาว ทำไมวันนี้แกแต่งตัวแบบนี้มาวะ แล้วนี่ใครเอารถขยะมาจอดไว้ตรงนี้เนี่ย
รถพุ่มพวงฉันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แกอย่าบอกนะว่าที่เราไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายปีเนี่ย แกเป็นแค่พ่อค้าขับรถพุ่มพวงเนี่ยนะ
<laughs> ฉันก็คิดว่าแกเนี่ยจะได้ดิบได้ดีกว่านี้ซะอีกอะ
นั่นเลยดิบิวแต่ก่อนอะไอ้ตาวเนี่ยแม่มันก็เป็นแม่ค้ามันก็คงเจริญตามรอยแม่มันนั่นแหละ
เออเออเออแล้วถ้าเกิดฉันเป็นแค่พ่อค้ารถพุ่มพวงอ่ะพวกแกจะยังเป็นเพื่อนฉันอยู่ปะวะ
ไอ้ตาว มึงรู้ไหมว่ากูได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ แล้วเพื่อนที่กูคบอยู่ทุกๆวันนี้เนี่ยอยู่ในระดับไหน
ระดับไหนวะ
ก็ระดับหัวหน้าด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครเป็นพ่อค้าพุ่มพวงกระจอกกระจอกแบบแกเลยสักคน
เอาหน่าเบ แกก็น่าจะเห็นแต่ความที่ตาวเนี่ยมันเคยให้พวกเราลอกการบ้านตอนสมัยเรียนบ้างดิ
ก็ตอนนั้นน่ะมันยังมีประโยชน์ฉันเลยทนคบอ่ะ แต่ดูตอนนี้ดิ ดูสภาพมันดิ เป็นแค่พ่อค้าขับรถพุ่มพวง มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับฉันแล้วล่ะ แล้วฉันจะทนคบมันไปทำไมวะ
อ๋อ สมัยก่อนที่พวกแกคบฉันเพราะว่าฉันให้พวกแกลอกการบ้านเนี่ยนะ
ก็ใช่อะดิ
เอาหน้าเบแกดูตาวดิหน้าเสียหมดแล้วอะ เข้าร้านกันเถอะไหนๆพวกเราก็นัดเจอกันแล้วอะ
ไป
ตาว แกไม่โกรธเพื่อนเนาะ ที่เบพูดอะมันก็เป็นความจริงอะแก
เฮ้ยเบนี่แกทำอะไรเนี่ย
เอ้าแกไม่กินเหรอฉันนึกว่าปกติเนี่ยแกจะชอบกินพวกเศษอาหารเหลือๆซะอีกอะ
เอ้า อิ่มแล้วเหรอตาวทำไมอิ่มเร็วจังเลยอะปกติแล้วอะแกก็ไม่ค่อยได้กินอาหารดีๆแบบนี้นี่ ปกติอะแกคงไม่มีเงินซื้อพวกนี้กินใช่ปะ
<laughs> อุ้ยบิว แกดูจากสภาพมันเนี่ยแกยังต้องถามอีกเหรอ ว่าแต่แกเหอะไหนบอกว่าจะพาผัวมาเปิดตัวไงได้ข่าวว่าผัวแกเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการบริษัทเลยไม่ใช่เหรอ
กำลังมามาแกอีกแป๊บก็ใกล้ถึงแล้วแหละ
โห งี้ก็สบายเลยดิไม่ต้องทำงานให้ผัวเลี้ยง
ทำไงได้อะแก บุญวาสนาฉันดีอะไม่ต้องลำบากตากตำเหมือนใครบางคนใช่ปะตาว
ต่อให้มีวาสนาหรือไม่มี คนเรามันก็ควรมีงานทำเป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอวะ อย่างน้อยเราก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไม่ให้ใครมาว่าเราได้ว่าเราไม่ทำงานทำการปะ
นี่แกว่าฉันเหรอและเกียรติที่แกว่าเนี่ยหมายถึงเกียรติพ่อค้ารถพุ่มพวงเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันฉันไม่ได้ว่าแกนะคือฉันหมายถึงว่าคนเราถ้ามันมีงานทำอ่ะมันก็ดีกว่าไม่มีแค่นั้นเองอืม
ก่อนจะว่าคนอื่นเขาอะหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองก่อนปะเป็นแค่พ่อค้ารถพุ่มพวงอะมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉัน
ฉันก็แค่พูดในฐานะเพื่อนที่เป็นห่วงเพื่อนก็แค่นั้นเอง คือถ้าเกิดแกไม่พอใจฉันอ่ะ ฉันก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
<laughs> ใครเพื่อนแกเมื่อก่อนอ่ะฉันเคยเป็นเพื่อนแกแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าฉันจะอยากเป็นเพื่อนแกต่อนะ
แกหมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่าไม่มีใครเนี่ยเขาอยากจะนับเพื่อนกับพ่อค้าที่ขับรถพุ่มพวงกระจอกกระจอกอย่างแกไงล่ะ <laughs>
นี่พวกแกจะตัดเพื่อนกับฉันเพราะว่าฉันเป็นแค่พ่อค้ารถพุ่มพวงแค่นั้นเหรอ
ใช่ รู้ก็ดีแหละจะได้ไม่ต้องอธิบาย
ฉันก็คิดว่าคำว่าเพื่อนมันไม่ได้วัดกันที่ฐานะและอาชีพซะอีก
อย่าเพ้อเจ้อ ที่พวกฉันเนี่ยมานั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกับแกเนี่ย มันก็บุญหัวแค่ไหนแล้วนะ ฉันเห็นว่ามันจองมาแล้ว ฉันก็เลยยอมนั่ง แต่ก็ดีนะ ได้เห็นว่าชีวิตแกเนี่ย ยังไปได้ไม่ถึงไหนไม่เหมือนกับพวกฉันสองคน
ขอบใจพวกแกมากนะ อย่างน้อยวันนี้ฉันก็ได้เห็นท่าแท้ของพวกแกสองคนละ
เอ้า เดี๋ยวก่อนสิ จะไปไหนล่ะ ไม่รออยู่ไหว้ขอบคุณสามีฉันก่อนเหรอ ค่าอาหารมื้อเนี้ย เงินสามีฉันทั้งนั้นเลยนะ
นั่นน่ะสิ กินอิ่มแล้วจะกลับหน้าด้านๆอย่างนี้ได้ไง ไม่มีมารยาทว่ะ
ฉันยังไม่ได้กลับหรอก แค่จะไปเข้าห้องน้ำ จะตามไปเฝ้าไหมล่ะ
ที่รักคะ ทางนี้ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมเป็นเพื่อนบิวสมัยมัธยมอะครับ
ยินดีที่รู้จักเช่นกัน พี่ชื่อพิรุธนะ สามีบิว
ครับ
นั่งก่อนค่ะ
เอ๊ะบิวนัดเพื่อนไว้สองคนไม่ใช่เหรอ แล้วอีกคนหนึ่งไปไหนล่ะ
<laughs> หมอนั่นน่ะไม่ต้องนับว่าเป็นเพื่อนหรอกค่ะ เพราะว่าหลังจากวันนี้เราก็คงไม่เป็นเพื่อนกับหมอนั่นละ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
อ๋อ พอดีหมอนั่นกับพวกเราอ่ะ มันคนละเลเวลกันนะครับ
มันไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะมา ถ้ามันมาเนี่ยบิวจะให้มันขอบคุณพี่ค่าอาหารนะคะ แล้วก็ไล่มันกลับไปเลยเนาะ
บิวทำไมพูดถึงเพื่อนอย่างนั้นล่ะ เพื่อนคนนี้ที่เธอเล่าให้ฟังอ่ะ เขาเคยช่วยการบ้านเธอสมัยเรียนไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเพื่อนบิวแล้วนี่คะ พี่รุธเห็นรถพุ่มพวงที่จอดอยู่หน้าร้านไหมคะ นั่นแหละค่ะรถนั้น
แล้วยังไงบิว มีเพื่อนเป็นพ่อค้า มันก็ไม่ผิดตรงไหนนี่
ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าไม่อยากเป็น
ผมว่านะ เราอย่าไปสนใจคนแบบนี้เลยดีกว่าครับ
คนแบบนี้คนแบบไหนเขาก็คนเหมือนพวกเราปะ
พี่รุธมันเป็นเมียพี่เหรอ บิวต่างหากที่เป็นเมียพี่อ่ะ พี่ไปปกป้องมันทำไม
ก็ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีก็ว่าไปอย่างบิว แต่เนี่ยบิวกับเพื่อนบิวเนี่ยพูดถึงเขาไม่ดีเลยนะ เพียงเพราะว่าเขาเป็นพ่อค้า พี่ว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ
บิว ผัวแกเนี่ย เป็นนักรักความยุติธรรมหรือไงวะ เป็นคนดีขนาดนี้ไม่น่ามาคบกับแกได้นะเว้ย
อีเบงนี่คือว่าฉันชั่ว
อ้าว นั่นไง มันมาแล้วน่ะ
อ่ะตาวนี่พี่รุธสามีฉันเองไหว้ขอบคุณเขาสิที่เขาเลี้ยงข้าวแก
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรุตอุ้ยมาที่นี่ได้ไงครับเนี่ย อย่าบอกนะครับว่าคุณรุตเป็นสามีของบิว
ใช่ครับ อย่าบอกนะว่าท่านประธานเป็นเพื่อนเก่าของบิว
เออเดี๋ยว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  ประธานอะไรพี่
บิว นี่คือคุณตาวเจ้านายพี่
ฮะ
เจ้านาย เออ ไอ้ตาวเนี่ยนะเป็นเจ้านายพี่เป็นไปไม่ได้อะ
นั่นน่ะสิครับ เจ้านายอะไรขับรถพุ่มพวงแบบเนี้ย
นั่นแหละสิครับ ทำไมท่านประธานแต่งตัวแบบนี้ครับ
คือเรื่องมันยาวนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ
พี่ครับ
หืม
ผมมาขอกุญแจรถคืนครับ
อ๋อเอ้ยผมลืมไปเลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมเช่ารถพุ่มพวง พี่พี่ครับพี่ครับจอดก่อนครับ
รับอะไรดีครับ
อ่า นี่ครับ
โอ้โหเอ่ออะไรครับเนี่ย
ผมให้พี่สองหมื่น ผมขอยืมรถพุ่มพวงพี่วันหนึ่ง
ฮะ
อ๋อแล้วผมก็ขอสลับชุดกับพี่ด้วยนะครับ สองหมื่นพอไหมครับ
เออพอพอสิครับผมขายของทั้งวันผมยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย เราว่าแต่พี่จะเช่ารถพุ่มพวงไปทำอะไรล่ะครับ
อ๋อพอดีผมมีนัดกินข้าวกับเพื่อนเก่านะครับผมก็เลยอยากลองใจพวกมันสักหน่อยว่าถ้าเกิดผมเป็นแค่พ่อค้ารถพุ่มพวงพวกมันยังเห็นผมเป็นเพื่อนหรือเปล่าครับ
อ๋ออ๋อผมเข้าใจแล้วครับ
ตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยไปตามเอารถคืนที่ร้านอาหาร บี เอส ซี ในซอยตรงนู้นนะครับ
ครับ
อ่ะนี่ครับ
หมายความว่าไง นี่แกเช่ารถพุ่มพวงมาตบตาพวกฉันเหรอ
ใช่ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าพวกแกยังเห็นฉันเป็นเพื่อนหรือเปล่า แล้ววันนี้ ฉันก็ได้เห็นท่าแท้ของพวกแกละ
เอ่อพี่ครับ งั้นผมขอตัวออกไปรอข้างนอกแล้วกันนะครับ ครับ
นี่ แกเป็นเจ้านายสามีฉันเหรอ
อ๋อใช่ ฉันก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ยแหละ ว่าสามีแกเป็นลูกน้องฉัน
เป็นไปได้ไงวะ ไอ้เตา หน้าอย่างแกเนี่ยนะ เป็นเจ้าของบริษัทอะ
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ ก็อย่าลืมสิ ว่าฉันเคยเรียนเก่งกว่าแกสองคน ถึงแม้ว่าฉันจะเคยเป็นลูกแม่ค้าแต่ฉันก็ใช้สมองและสองมือไต่เต้าทำงานจนเป็นเจ้าคนนายคน ฉันไม่ได้ใช้เงินพ่อแม่ซื้อตำแหน่งแบบแกนะเว้ยเบ คนอย่างแกถ้าคัดเลือกด้วยมันสมองมีเหรอจะได้งานทำฮะ แค่การบ้านง่ายๆแกยังลอกคนอื่นเลย ส่วนแกยายบิว ก่อนจะมาดูถูกอาชีพคนอื่นน่ะหัดทำงานหาเงินให้ได้ด้วยตัวเองซะก่อนเถอะ ฉันละสงสารสามีแกจริงๆเลย ที่มีเมียทัศนคติแย่ๆแบบนี้
ไอ้ตอบ
บิวอย่าเรียกเจ้านายพี่แบบนี้นะ ต้องขอโทษด้วยครับท่านประธาน
พี่รุธนี่พี่เข้าข้างมันเหรอแทนที่จะเข้าข้างฉันอะ
ใช่สิ คนที่พี่เข้าข้างเนี่ยคือเจ้านายของพี่ คนที่ให้เงินเดือนพี่ ทำให้พี่มีเงินเอามาให้บิวได้กินได้ใช้อยู่ทุกวันนี้ไงล่ะ ถ้าบิวไม่ให้เกียรติเจ้านายพี่ ก็เท่ากับว่าบิวไม่ให้เกียรติพี่เหมือนกัน
พี่รุธ
เลิกดูถูกคนอื่นได้แล้วบิว ไม่อย่างนั้นพี่จะเลิกให้เงินบิวและให้บิวไปทำงานหาเงินใช้เอง
พี่รุธพี่ทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ไม่เชื่อก็ลองดูสิบิว
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ หลังจากนี้ไปเราคงไม่ได้เจอกันในฐานะเพื่อนแล้วแหละ ขอให้พวกแกสองคนโชคดีนะ
ท่านประธานครับเดี๋ยวผมเดินไปส่งนะครับ
ไอ้ไอ้ บิวช่วยฉันด้วยบิว ฉันติดอยู่ในเนี้ยบิว อยู่ในนั้นแหละดีแล้วไม่ต้องออกมาเป็นก้างขวางคอฉันกับบาสหรอก
หมายความว่าไงอะ
หมายความว่าผู้ชายที่ทั้งหล่อและรวยแบบบาสอ่ะก็เหมาะกับผู้หญิงที่สวยแล้วก็เซ็กซี่แบบฉันไม่ใช่ผู้หญิงเฉยๆแบบแก
นี่เธอคิดอย่างนี้ได้ไงอะ เราเป็นเพื่อนกันนะ
ใครอยากเป็นเพื่อนกับแกไม่มีแกสักคนอ่ะ บาสก็ต้องเป็นของฉัน แค่รอรถขยะมาเก็บ แค่เนี้ยก็เรียบร้อย เท่านี้ก็ไม่มีนางจูนอยู่บนโลกนี้แล้ว ลาก่อนนะ บาสคะ กลับมาเหนื่อยๆค่ะ ดื่มไวน์หน่อยนะคะ
คุณโทรหาผม บอกว่ามีเรื่องของจูนจะบอก แล้วไหนอะจูนอยู่ไหน
เอ่อ จูนเขา จูนเขาไม่อยู่แล้วอะค่ะ
ทำไม จูนเขาไปไหน
หนีไปกับชูแล้วค่ะ
ไม่จริงอะจูนเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ลองโทรหาเขาดูสิคะ ให้ตายอะเขาก็ไม่รับสายคุณหรอกค่ะ เอ่อ บาสคะ ฉันว่าเราอย่าไปสนใจคนที่เขาไม่ได้รักเราเลยนะคะ
ไม่จริงอะผมไม่เชื่อ จูนเขาไม่ใช่
หลับให้สบายนะคะบาสพอคุณตื่นขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะสายไป คุณก็จะต้องรับผิดชอบฉัน แล้วก็ให้ฉันเป็นภรรยา
โห นี่ทีวียังรุ่นใหม่อยู่เลยนี่หว่า ใครเอามาทิ้งไว้วะเนี่ย ลาบลอยแล้วเรา
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
ผีหลอก
ใจเย็นๆนะ ฉันไม่ใช่ผี ฉันเป็นคน แต่ว่าฉันโดนเพื่อนเลวขังไว้ในเนี้ย
บาสคะ นี่บิว เพื่อนเก่าฉันสมัยเรียนประถมค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ไม่อยากรู้เลยอะว่าจูนเนี่ยจะแต่งงานกับผู้ชายที่หล่อมากขนาดนี้
คุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้
อืม อย่ารังเกียจกันแบบนี้สิครับ ฉันรู้นะ ว่าคุณเนี่ยก็ชอบฉันเหมือนกัน โอ๊ย
อย่ามายุ่งกับผม
โอ๊ย
บิว
คุณมาก็ดีแล้ว คุณอย่าพาผู้หญิงคนนี้มาเจอผมอีกนะ ผมไม่ชอบ
เป็นอะไรไหมแก
จูน ฉันมาขอโทษเธออะที่เมื่อวันก่อนอะฉันเซไปโดนทีวีเธอจนมันพังอะนี่ฉันซื้อเครื่องใหม่มาให้ด้วยนะ เธออย่าโกรธฉันนะ ยกโทษให้ฉันได้ไหมอะ
ก็ได้ แต่เธออย่าทำแบบนั้นอีกนะ
อืม ก็ได้ นี่ เธอลองดูโบชัวร์นะ รุ่นเนี้ยเหมือนรุ่นเก่าเธอเปียบเลย ต่างกันแค่ฟังก์ชันนิดหน่อยเอง นี่
แล้วคุณจะให้ผมช่วยคุณยังไงอะครับ
ช่วยพาสามีของฉันมาที่นี่ที ที่เหลือฉันจัดการเอง
เออแล้วบ้านของคุณอยู่ที่ไหนครับ
บ้านของฉันอยู่ถนนสามโคก หมู่บ้าน บี เอส ซี
บาสคะ ฉันรู้นะคะว่าคุณเกลียดฉันอะแต่ว่าตอนเนี้ยเราเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วนะคะ คุณต้องลืมจูนได้แล้วอะเลิกทำหน้าบึ้งตึงสักทีได้ปะ คุณต้องรับผิดชอบฉันนะ
เออทำบุญทำทานให้กับคนยากคนจนหน่อยครับ
อีออกไปเลยนะ ไอ้ขอทานสกปรกออกไป
พอได้แล้วบิว หยุดโวยวายสักที
เอาได้เงินแล้วก็รีบไปดิ
บิว คุณเข้าบ้านไปก่อนนะ เดี๋ยวผมว่าจะออกไปซื้อไวน์สักหน่อย เดี๋ยวผมตามเข้าไป
ซื้อไวน์เหรอคะ นี่แสดงว่าคุณอะจะซื้อไวน์มาฉลองใช่ปะ น่ารักที่สุดเลยอะถ้างั้นรีบมานะคะ ฉันรอ
เมียผมอยู่ไหนครับ พาผมไปหาเขาเดี๋ยวนี้เลย
ตามผมมาครับ
จูน ทำไมคุณเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ
บิวเขาผลักฉันมาอยู่ในนี้ เขาบอกว่าเขาจะแย่งคุณไปจากฉัน
เลวจริงๆเลย
ผมว่าผมมีวิธีเอาคืนผู้หญิงคนนั้นนะครับ
ว่ามาเลยครับ
บาสคะ คุณซื้อทีวีมาใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ ผมซื้อมาเครื่องใหม่ รุ่นเดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ คุณลองเปิดดูสิครับ
นี่มันอะไรกันอะ คุณไปซื้อทีวีเครื่องนี้มาจากไหนอะ
จูน คุณกลับมาแล้ว
ปล่อยฉันออกไปนะนางโจรนางสารเลว
ใครกันแน่ที่เลว เธออยู่ในนั้นไปเถอะ เหมือนที่เธออยากให้ฉันอยู่ไง
บาสบาสช่วยฉันทีค่ะ
ทำไมฉันต้องช่วยคนที่ทำร้ายเมียฉันด้วย
ฉันก็เป็นเมียคุณเหมือนกันนะเอ้ย
คุณวางยานอนหลับผมต่างหาก คุณรู้ไว้ซะด้วยนะ ผมมันไม่เคยรักคุณเลย
เอ้ยปล่อย
คุณช่วยเอาทีวีเครื่องนี้ไปทิ้งไกลๆเลยนะครับ
ไอ้ของแบบเนี้ยครับ ถ้าตกไปอยู่ในมือคนเลวอ่ะ ไอ้พวกคนเลวอ่ะก็ต้องใช้เป็นเครื่องมือในการทำความเลวอีกอะครับ ผมว่าเราชำแหละแล้วก็แยกชิ้นส่วนแล้วก็เผาทิ้งให้หมดไปเลยครับ
ดีครับ วิธีนี้ดีมากๆเลยครับ คุณช่วยรับไว้ด้วยนะครับ คุณมีบุญคุณกับพวกเรามากจริง
ขอบคุณครับ
บาสคะ ฉันว่าเงินแค่เนี้ยยังน้อยไปนะคะ กับสิ่งที่เขาทำให้พวกเราอ่ะ ฉันว่า คุณให้งานดีๆเขาทำดีกว่าไหมคะ
ๆเออ จริงด้วยครับ งั้นคุณมาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่บริษัทผมไหมครับ คนดีๆแบบคุณจะได้ไม่ต้องเก็บขยะอีกต่อไปอะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
แล้วฉันล่ะปล่อยฉันออกไปนะ
ลาก่อนนะบิว
ไม่นะไม่